สวัสดีค่ะ วิชาคณิตศาสตร์นะคะวันนี้เราจะมาทำหน้าที่ 94 และ 95 นะคะ วันนี้จะเป็นบทที่ 12 นะคะ การบวกที่มีผลบวกไม่เกิน 100มาดูตัวอย่างนะคะ 32 บวก 5 เวลาเขาแยกออกมานะคะ ก็คือเอาตัวที่มันเป็นเลขโดดเลยนะคะ 30 บวก 2เขาแยก 30 กับ 2 ออก มันเป็น 32 ใช่ไหม เขาแยก 30 กับ 2 ออก เอา 5 เอา 2 มาบวก 5 นะคะ เอา 2 มาบวก 5 ได้เท่ากับ 7 ขั้นตอนที่ 2 ก็เอา 30 บวก 7 เท่ากับ 37 คำตอบก็คือ 37 เห็นไหมคะ ข้อต่อไป อันนี้ก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ เลขโดดก็คือ 40 บวกกับ 3 ต่อไปเอา 3 บวก 4 ขั้นตอนที่ 1 ก็เป็น 3 บวก 4 เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 7 นะคะ 3 แล้วก็4 แล้วก็ 5 6 7 นี่ ขั้นตอนต่อไปได้ตัวนี้แล้วก็เอา 40 นะคะ มาบวกกับ 7 เท่ากับ 47 พอได้คำตอบตรงนี้ก็เอาลงมาเติมข้างล่างได้เลยนะคะ ก็เป็น 47คราวนี้ข้างล่างนะคะ ให้นักเรียนทำเอง 41 ก็จะเป็น 40 กับ 1 7 บวก 1 เท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็เอาคำตอบข้างหลังมาบวกกับ 40 ก็จะได้เท่ากับคำตอบข้างล่าง ต่อไปหน้านี้เป็นการโยงเส้นนะคะ ให้นักเรียนนะคะใช้ไม้บรรทัดในการโยงเส้นนะคะ ไม่ใช้มือโยงแบบโดยตรงนะ จะป้องกันการให้มันแบบตรงๆมาดู 38 บวก 1 38 แล้วก็ 39 นี่ นักเรียนก็โยงเส้นมานะคะ อันนี้เดี๋ยวครูขออนุญาตใช้ไม่ใช้ไม้บรรทัดนะคะ เนื่องจากมือหนึ่งครูถือโทรศัพท์อยู่ นักเรียนก็โยงลงมาเดี๋ยวข้อที่เหลือนักเรียนลองไปทำดูนะคะ แค่โยงเส้นแล้วก็หาผลลัพธ์แล้วก็โยงเส้นมาฝั่งนี้นะคะ อันนี้ก็เอา 35 ไว้ในใจชูขึ้นมา 3 นิ้ว 35 36 45 46 47 48 ฝั่งนี้คำตอบ 48 คือข้อไหนนักเรียนก็โยงไปหาง่ายๆค่ะ วิชาคณิตศาสตร์ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ